โรงเรียนวัดบ้านไพบูลย์ตั้งอยู่เลขที่ สองเก้าเจ็ด หมู่ ห้า บ้านไพบูลย์ ตำบลบ้านไทร อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สอง ประวัติ โรงเรียนวัดบ้านไพบูลย์สร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด โดยมีนายกังวาน วิริยะโกศล ศึกษาธิการอำเภอประโคนชัย ร่วมกับผู้ปกครองนักเรียน และประชาชนในหมู่บ้าน ช่วยกันเสียสละวัสดุในการก่อสร้าง สมทบกับงบประมาณของทางราชการ สร้างเป็นอาคารเรียน จำนวน สี่ ห้องเรียน เป็นที่สาธารณประโยชน์ มีราษฎรได้ร่วมกันจับจองและสงวนไว้ จำนวนเนื้อที่ ยี่สิบเจ็ด ไร่ ปัจจุบัน โรงเรียนเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดบ้านไพบูลย์เป็นองค์กรชั้นนำแห่งการเรียนรู้อย่างมีความสุข การบริหารจัดการเป็นดิจิทัล ครูและนักเรียนเป็นนวัตกร บนพื้นฐานวัฒนธรรมบุรีรัมย์ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ หนึ่ง ส่งเสริมและสนับสนุน ให้ประชากรวัยเรียนทุกคน ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง มีคุณภาพเป็นนวัตกร และเสมอภาค สอง ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร และค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม ส่งเสริมและพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษาเป็นนวัตกร มีสมรรถนะตรงตามสายงาน และมีวัฒนธรรม การทำงานที่มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ สี่ พัฒนาระบบการบริหารจัดการเป็นดิจิทัล ที่เน้นการมีส่วนร่วม เพื่อเสริมสร้างความรับผิดชอบ ต่อคุณภาพการศึกษา และบูรณาการการจัดการศึกษา ห้า พัฒนาโครงการ กิจกรรมให้ตอบสนองนโยบาย จุดเน้น ตามแนวทางการปฏิรูปการศึกษา ปรัชญา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญ คุณธรรมนำปัญญา พัฒนาคุณภาพชีวิต อัตลักษณ์ ประหยัดและออม เอกลักษณ์ การออมทรัพย์ โรงเรียนวัดบ้านไพบูลย์ แบ่งการบริหารโรงเรียนออกเป็น สี่ กลุ่มงาน หนึ่ง กลุ่มบริหารงานวิชาการ สอง กลุ่มบริหารงานงบประมาณ สาม กลุ่มบริหารงานบุคคล สี่ กลุ่มบริหารงานทั่วไป ข้อมูลบุคลากรของโรงเรียนวัดบ้านไพบูลย์ นายบุญลือชัยชิต ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นางอิสรีบุญเลิศ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ นางสาวณัตยาทัศสอย ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ นายพิเชษสุขสวัสดิ์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ นางสาวสุกัญญาแย้มประโคน ตำแหน่งครูชำนาญการ นางสาวพรพัฒน์ ภูมิวัฒนพัฒน์ ตำแหน่งครูชำนาญการ นางสาวรัศมีศรีนินแท้ ตำแหน่งครูชำนาญการ นางสาวณัฐนิชา เรียกสิริกุล ตำแหน่งครูชำนาญการ นางเมวิยา ชำนิด ตำแหน่งครู นางสาวสาริสา เสาโร ตำแหน่งครู นายนพรัตน์ทัศสอย ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ นายเรวัตเหมือนชอบ ตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนวัดบ้านไพบูลย์ ใช้กระบวนการจิตศึกษา เข้าสู่ชั้นเรียนทุกระดับชั้น เป็นการเตรียมความพร้อมของนักเรียน กิจกรรมจิตศึกษา เป็นนวัตกรรมที่ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ปัญญาภายในสู่ภายนอก อันได้แก่ การมีสติรู้เท่าทัน การมีสมาธิ การเคารพคุณค่าของตนเองและผู้อื่น เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ด้านเศรษฐกิจพอเพียง ในส่วนของการฝึกทักษะอาชีพนั้น แบ่งออกเป็นสองส่วน คือ หนึ่ง การเรียนรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรกรรม โรงเรียนวัดบ้านไพบูลย์จึงออกแบบให้นักเรียนได้เรียนรู้การทำเกษตรกรรม เพื่อฝึกทักษะอาชีพ โดยบูรณาการสอนร่วมกับรายวิชาหลัก ใช้วิธีพี่สอนน้อง และนักเรียนจิตอาสา ซึ่งนักเรียนจะได้ทำแปลงผักถาวร ปลูกผักปลอดสารพิษตามฤดูกาล โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำไปประกอบอาหารกลางวัน และการทำนาเพื่อเรียนรู้ขั้นตอนการทำนา สอง การเรียนรู้เกี่ยวกับการทำอาชีพ โรงเรียนวัดบ้านไพบูลย์มีบริเวณกว้าง และมีอาคารจำนวนมาก ซึ่งมีบางพื้นที่ที่ยังรกร้าง และอาคารหรือสิ่งก่อสร้างบางอย่างทรุดโทรมและเสียหาย ต้องได้รับการบำรุงรักษาในการทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน และการซ่อมบำรุงรักษา ออกแบบปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียน ทาสีอาคาร รั้ว และสนามเด็กเล่น และการลอกท่อระบายน้ำ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะอาชีพ และรู้สึกสนุกสนานไปพร้อมกัน โรงเรียนวัดบ้านไพบูลย์เรียนมีสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่น น่าเรียน อาคารสถานที่สะอาด สวยงาม ปลอดภัย เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ เพียงพอต่อการใช้งาน นักเรียนมีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี มีความมุ่งมั่นตั้งใจ และเรียนรู้อย่างมีความสุข